สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาอยู่คอกแพะอยู่บ้านห้วยหว้า ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น คือเก่านะครับ สิมาให้เบิ่งแพะน้อย มันปีนหม่องหน้าฝายนะครับ หน้าฝายมันสิมีเนี่ย มีแท่งปูน มันปีนเล่น นี่ อันนี้เป็นห้วย นี่เป็นหน้าฝายนี่ ก็สิพากันปีนเล่น เข้าฮ่มก่อน เนี่ย มันมักขึ้นโดดเล่นเนาะ อันนั้นอีนมข้น ตัวสีขาวกินอยู่เทิงนั้น ส่วนแฝดมันบักโกโก้ โกโก้อยู่ทางล่าง เห็นบ่ สีน้ำตาล อันนี้บ่ทันได้มีชื่อนี่ ลูกอีแอลผาด อันนี้ตัวผู้ สีขาวๆ นี่ เดี๋ยวผมสิจับคู่ให้อยู่ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยง เดี๋ยวสิจับคู่ให้ ซุมรุ่นนี้ล่ะ ให้มันออกนมก่อน คู่ละ 5,500 บ่เกิน 6,000 เนาะ อยู่ในประมาณนี้ เดี๋ยวผมสิจับคู่ให้ ให้มันออกนมก่อน มื้อนี้เบิ่งไปก่อนครับ มื้อนี้ หมายไว้ มักตัวใด อันนี้ตัวผู้สีน้ำตาล ตัวแม่สีขาวเนาะ รุ่นเดียวกัน เป็นแฝดกัน ฝั่งนี้ก็มี นี่ สีขาวย่างออกมานี่ ตัวผู้ ย่างนำหน้าหมู่ออกมานี่ ตัวผู้ กระโดดย่องๆ อยู่ทางในนั่น ตัวผู้ ย่างลงไปนั่นตัวแม่ เห็นบ่ นี่โดดมานี่ตัวผู้ นำหน้ามานี่ นี่ตัวแม่อยู่ทางหน้าหมู่นี่ สีน้ำตาลนี่ เนี่ย อยู่หน้าหมู่นี่ตัวแม่ สีคือกันเนาะ เป็นแฝดกัน เอาคู่เดียวกันนี่เอาไปเลยครับนี่ สีงามเนี่ย มีสองคู่แล้ว ฝั่งหนึ่งผู้แม่ อันนี้ก็ผู้แม่คือกัน กระโดดด้วยนะ รุ่นนี้มีเจ็ดตัวเนาะ รุ่นนี้ เดี๋ยวสิขังคอกให้เบิ่งดีๆ อยู่ ตอนนี้เอาออกมาปล่อยเลี้ยงอยู่นะครับ อยู่ห้วย นี่ซุมน้อยๆ รุ่นนี้ล่ะ เจ็ดตัว ถ้าเอาไปเลี้ยงแล้วมีลูก บ่มีหม่องขาย เฮารับซื้อคืนเนาะครับ รับซื้อลูกมันคืน ตัวนี้สีขาวล้วน สิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ เข้ามาเบิ่งได้ครับ อยู่บ้านห้วยหว้า ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยง นาฮกๆ นี่ เอาซุมนี้ไปลงเลย แปนคราวเดียว มันกินทุกแนว บ่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้านะ เอ้า ซุมนั้นไปทางใดล่ะ อันนี้แกะนี่ แกะ ให้ลูกแล้วคอกหนึ่ง นี่เนาะครับ ห้วย มีหญ้าหลาย หญ้าขน เขาเอิ้นหญ้าพลังงานสัตว์ บ่ตายเลยครับ ลอยน้ำ เบิ่งพุ้นนะ สุดไปพุ้น ยามน้ำมาก็บ่ตาย ยามน้ำแห้งก็บ่ตาย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตไปไล่แพะกลับมาก่อน พู้นมันไปพู้นเนาะ ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อมีเทคนิคอิหยังใหม่ๆ เอาไปปรับใช้กันได้ ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ